สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ รายการ Imagine Touch ขอนำเสนอกรณี ถังน้ำบาดาลมันรั่ว เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ตามภาพ ผมก็ยกถังออกมาแล้วนะครับ เปิดท้ายมันดูนะครับ เปิดส่วนท่อมันดู มันรั่วนะครับ ตามภาพก็จะเห็น ท่อส่งน้ำจากปั๊มนะครับ เราก็จะต่อสายยางหรือต่อท่อแป๊บนะฮะ สมมติว่าเราติดตั้งเสร็จนะน้ำก็จะไหลตาม ท่อหรือสายยางมานะครับ ไหลมา ที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือ ตัวตัดไฟนะครับ ตัวตัดไฟ น้ำก็จะไหลเข้ามา ตามท่อนะครับ ลงมาในท่อที่เราจะทำจะเอาขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ท่านนะครับนะ ยิ่งใหญ่แรงดันยิ่งดีนะครับ เสร็จแล้วน้ำก็จะไหลมา ตามทางนี้นะครับ แล้วก็เปิดใช้ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่ ได้แยกส่วนประกอบและอธิบายให้เห็นแล้วในเวอร์ชันที่ 1 บัดนี้มาดูเวอร์ชันที่ 2 นะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะ เปิดน้ำนะไหลนะครับ ที่ผมผูกเชือกไว้ก็ยังไม่ได้ติดกาวนะครับ กลัวมันหลุดนะก็เลยผูกเชือกไว้ก่อนนะเมื่อได้ที่แล้วถึงจะ ติดกาวนะครับ ขอบคุณมากครับ
Can believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know you never told me?